ไอสัตว์อยู่ในผับไม่เห็นเต้นอย่างนี้เลยไอ้เหี้ย
แม่อยู่ มา แล้ว ปล่อยเป็นพ่อพี่มึงก่อนนะ เบานะเสียงเบานะ นี่เบาสุดแล้วเนี่ย เหี้ยโชว์เลยนะ เอาเอาไอ้อ้วนเอา พอเลยพอเลย เด็ก
เออ
เนี่ย
ทำแบบเมื่อกี้ใหม่ดิทำแบบเมื่อกี้ใหม่ดิอ๋อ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 
อิ๋ว
มึงโชว์โคนดิโชว์โคน
ไม่พอ
โชว์ โชว์โคนดิโชว์โคนเอ้ยย้ำตูดเอ้ยย้ำตูดโชว์โคนดิโชว์โคน อ๋อโชว์โคนโชว์โคน
บาร์เซโลนา มาดิ
กว่านะมึงลบรูปที่กูนอนไปแล้วใช่ปะ
ขนาดนี้เหรอ ไม่จบโคนแล้ว
ครับ
ไม่ไหวแล้ว
หิวอะไรหิวอะไรอยากกินอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปซื้อกิน มึงดูน้องดิขวัญ แย่แล้วอ่ะ
แม่งเสียหลักแล้ว
เสร็จละ อยากเตะหมู
ไม่เตะตู้ไม่เตะที่
มันถ่ายไว้แต่มึงไม่เมามึงมาดูเรื่อย
โชโคนแน่
นี่โชว์โคนโชว์โคน โชว์โคนโชว์โคนอ๋อโชว์โคนโชว์โคนอ๋อเหรอเจ็ดมาก กู ลงคลิปเลยอะ
พอเลิกถ่ายเถอะพอเถอะพอเถอะ